Don't wanna be a one.
สวัสดีตอนเช้าวันที่สองจากดานังนะครับ เช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ Ba Na Hills นะครับ แล้วก็ไปเดินดูในสวนสนุกที่นั่นนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เห็นว่าเอ่อเป็นที่ฮอตฮิตมากที่มาดานังแล้วต้องไปที่นั่น ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เรียกแกร็บก่อนนะครับ
Maybe it's that director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Glitter and a touch of glamour. Wanna impress me, show me real amor.
มาถึงแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนต้องรอคิวขึ้นรถไป มาแล้วฮะ พอไหมไม่รู้ คนเยอะมาก เมื่อกี้จุดที่ลงคืออีกจุดหนึ่งนะครับ ที่แกร็บมาส่ง แล้วก็เขาก็จะมีรถบัสเงี้ยมารับ แล้วก็มาลงตรงที่เป็นเหมือนที่ที่จะขึ้น cable car นะครับ น่าจะต้องไปแสดงตั๋วก่อนผม booking มาในออนไลน์แล้วนะครับ แดดค่อนข้างร้อนเลยนะ ไม่มีแว่นมาด้วยครับ มีแค่หมวกมาตอนนี้ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปตรงไหนด้วยนะเนี่ย เดินเดินตามเขาไปแล้วกัน โอ้คนเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนจุดทางเข้าเนาะ ว้าว ดูซุ้มทางเข้าก่อนนะ คือสวยมากนะ Cable car ด้านบนนู้นนะครับ ที่จะขึ้นไปอ่ะ แต่ว่าเราต้องเดินเข้าข้างในตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็มีของขายเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวตอนลงมาค่อยแวะดูแล้วกันเนาะ เข้านี่ก่อน
You're invited to receive your coupon and enjoy some craft beer. World class craft beer, fresh at Ba Na Hills.
คูปอง
Don't forget to visit the Ba Na Brew House and redeem your coupon for a refreshing glass of some craft beer.
อ๋อ thank you
Come and get your coupon now. 쿠폰을 받아가지고 싼 craft beer를 마셔.
เดินเข้ามาก็จะเจอรูปแบบจำลองตรงนี้นะฮะ อ๋อ แบบจำลองของ Ba Na Hills เนาะ เป็นแบบนี้ เราอยู่จุดไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้คูปองคราฟต์เบียร์มานะครับ ไม่รู้ใช้ตรงไหนนะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ทุกคนนี้น่าจะเป็น cable car ที่เขาใช้กันนะฮะ โหแบบเส้นใหญ่มากอะ ดูสิ ไปอะไปข้างบนกัน น่าจะขึ้นข้างบนเลยไหม หรือว่ายังไงวะ เดินเดินตามเข้ามาแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่า <laughs> มาถูกไหม ระหว่างทางเดินนี้ก็ เหมือนมีสวนข้างบนนะครับ เล็กๆตรงนี้ ร่มรื่นมาก นี่คือ Ba Na Hills Da Nang Vietnam นะฮะ เขาให้เดินมาทางนี้นะ ทางนี้คือไปไหนอะ โอเค น่าจะถูกแล้วฮะ
Thank you.
Thank you โอเค ง่ายมาก Booking ออนไลน์มานะครับ แล้วก็จะมาผ่านตรงนี้ สแกนหน้าเข้ามาได้เลย <laughs> ว้าว โอ้ คือขึ้นมาก็เจอแบบนี้เลยนะครับ ว้าว Cable Car ครั้งแรกในชีวิต <laughs> มาขึ้นที่เวียดนามนะครับ โอ้ คนค่อนข้างเยอะนะ มาเป็นแบบหลายรถ หลายรถบัสเลยอะแบบ ถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับ ก็เผื่อเวลาให้ดีนะครับ เอาละครับ
Ủa chứ đeo cái gì chứ anh gửi cái gì?
ถึงด้านบนสุดแล้ว
Đeo đeo hộ nó mà đang đuổi khác cơ.
โอ้ ถึงแล้วนะครับข้างบน เป็นแบบนี้ คือเย็นมาก โอ้ หนาวมากนะตอนนี้ โอ้ ข้างในคือสวยมากนะ ว้าว ตรงนี้คือสวยมากครับทุกคน ดูสิ ไปฮะถึงทางออกด้านบนแล้วครับ นี่ นี่ครับ เป็นเหมือนรูปหมวกนะ หมวกของคนเวียดนามเนี่ย ยังฮะ ยังไม่ถึง <laughs> อันนี้เหมือนทางเดินที่จะไปเข้าสวนสนุกเขานะ ข้างในคือแบบสวยมากเลยอะ โอ้ ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ <laughs> ออกมาก็จะเจอหุ่นยักษ์แบกหินอยู่ตรงนี้นะ ให้ฟีลเหมือนมาเที่ยวดรีมเวิลด์กันนะเนี่ย <laughs> ดูปราสาทข้างบนนะฮะ โอ้ สวยมาก มีน้องแมวตรงนี้ด้วย ตอนแรกขึ้นมาข้างบนคือแบบหนาวมาก แต่ว่าพอออกมาตรงกลางแดดตรงนี้ก็แบบ เออ รู้สึกดีขึ้นหน่อย แต่ว่ายังหนาวอยู่นะ แบบหนาวมากเลยตอนเนี้ย <sighs> ถ่ายย้อนกลับไปตรงนี้คือสวยมากอะทุกคน เป็นปราสาทแบบนี้ครับ ปราสาทนะ ไม่ใช่ปราสาท <laughs> เป็นปราสาทแบบนี้เลยอะ ว้าว คือ ดูวิวจากข้างบนนี้นะครับ คือเราอยู่สูงมากอะ เอาจริงคนก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ด้วยความ ด้วยสถานที่มันกว้างด้วยแหละครับ ดูฮะ
Ano yung forty-nine? forty-nine pesos?
หรือคนอาจจะไปอยู่ตรงสะพานมือกันเยอะนะ แบบจุดที่เป็นไฮไลท์ดังๆของ ของดานังเขาอะนะ โอ้ อากาศดีมาก มองทางนี้ลงไปนะ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอะทุกคน <laughs> ดูฮะ โอ้โห สวยมาก แล้วดูเพลงประกอบ อื้อหือ เข้ากันดีเหลือเกิน อันนี้เหมือนเทพนะครับ ที่ยืนอยู่บนสวรรค์นะ <laughs> โอ้ ผมตามหาแว่นกันแดดนะ มันไม่มีขายเลยอะ ไม่เป็นไร ไม่ได้เตรียมมาเนาะ นี่ถึงจุดนี้แล้วฮะ จุดที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนแบบ เป็นทรงหมวกของคนเวียดนาม แต่ว่าเป็นกระจกนะ ตรงเนี้ย ดู สวยมาก โอ้ สวยเลยอ่ะ เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะทุกคน สถานที่มันได้อะเนาะ สุดยอดฮะ สวยดี ไปที่อื่นต่อ ผนังด้านบนก็จะเป็นแบบ เอ่อ ตกแต่งแบบนี้นะครับ สวยมากเลยอะ มองจากตรงนี้คือสวยมากอะ ว้าว ตรงนี้คือมีรูปปั้นตรงนี้อยู่นะครับ ตรงกลางเลย ใครหิวนะครับ ตรงนี้มีฮอทดอกขายนะ มีน้ำขายตรงนี้ด้วย ราคาก็พอได้อยู่อะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ร้อยกว่าบาท แวะสั่งกาแฟกินก่อนนะครับ ลองดูว่าเป็นไง ก็คงเหมือนทั่วไปอ่ะ ผมว่านะ Thank you ข้างนอกตรงนี้ก็มีร้านนั่งนะ แบบร้านค้าเยอะมากครับ เตรียมแค่ตังมาก็พอนะ ว้าว มันกว้างมากอะ แบบผมว่าวันหนึ่งก็น่าจะเที่ยวยังไม่หมดอะ <laughs> มันกว้างมาก โอ้ร้านนี้สวยมาก ว่าร้านนี้สวยมากเลยอะ ผมว่าใครชอบถ่ายรูปนะ คือแบบ ตรงนี้คือที่ของคุณอะ <laughs> คือคุณสามารถถ่ายได้ทั้งวันอะ ผมว่า ดูนี่ปราสาท สวยมาก โอ้ โอ้ อัน อันนี้เหมือนนักแสดงนะ <laughs> ไปแสดงที่ไหนกัน รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเทศกาลปีใหม่ของเขาไหมครับ ไม่แน่ใจอะ ตรุษจีนไหมครับ <laughs> นี่ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์เนาะ Yeah <laughs> Pocket tea yeah โอ้ เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในโลกอะไรสักอย่าง สวยมาก เดิน เดินแบบมีความสุขมากอะ พามาดูโชว์นะ เขา เขามีโชว์อะครับ ไปข้างบนกันต่อครับ เอ่อ นี่ดอกไม้จริงหมดเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นปูนปั้นนะ นี่ดอกจริงหมดเลยอะ ดูดิ โอ้โห สวยอะ เห็นระเบียงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอมาดูวิวหน่อยว่าเป็นยังไงนะ เห็นน้ำมะพร้าวนะครับ อยากกินน้ำมะพร้าวมาก แต่ว่าน้ำมะพร้าวลูกละ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะ Look at that view, so amazing. สวยมากเลยครับ คือตอนนี้เราอยู่สูงมากอะ ผมอะไม่แน่ใจว่าสูงเท่าไหร่ แต่เมื่อเช้าที่ขึ้นมาครับ ก็ค่อนข้างเย็นนะ หนาวเลยอะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วครับ ดีนะตอนแรกผมจะซื้อเสื้อกันหนาวบนเนี้ย ราคาประมาณ หกร้อย บาทนะครับ ดีนะผมไม่ซื้ออะ <laughs> รู้สึกตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว สวยมากอะทางขึ้น คนดู So, uh, where can I use this ticket? จับปลาเหรอครับ แล้วก็ <laughs> อ้าปากปลาแล้วน้ำพุ่งขึ้นไปอย่างนี้ สุดยอด